หลังจากที่เราสังเกตตัวเองเนาะก็จะมีรูปเก่าๆ เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ยิ้มแล้วปากเบี้ยว ฟันก็ไม่สวย คือฟันเราอะมีความไม่เท่ากัน ปกติฟันเราจะเป็นหยักๆแหลมๆ แต่ตอนนี้มั่นใจว่ายิ้มไม่ยิ้มอะเราก็สวยได้ เราได้รับมอบหมายงานให้ present งานต่างๆค่ะ เหมาะสำหรับเราแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เราได้ออกงานอีเวนต์บ่อย จัดฟันฟันได้รูปจริง แต่เรื่องความขาวความวาวหรือความสวยในแต่ละซี่อะค่ะ มันทำในการขั้นตอนของจัดฟันอะไม่ได้ทุกคนจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่ามันจะต้องอยู่กับกับตัวเราไปอีกนาน อย่าคิดว่ามันจะต้องกรอฟันจนฟันมันบางเกินไป คุณหมอดูแลเหมือนญาติพี่น้องคนหนึ่งจริง ๆ เลยชอบค่ะโดยรวมชอบมากเลยแบบว่าโอ้ยเต็มสิบให้ร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกทิ้งท้ายไว้นะคะว่าเราอะคิดว่าเราเป็นพยาบาลที่มีความละเอียดแล้วนะคะ แต่สู้คุณหมอพวงไม่ได้สักนิดเลยค่ะ เห็นทุกอนูชอบบริการตรงนี้ชอบความละเอียดของคุณหมอ เรารู้สึกว่าเขาดูแลช่องปากของเราอะได้ดีกว่าตัวเราเองอีกอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอใส่ใจตรงนี้มากเลยค่ะ